ฟ้ามุย มันชื่อพายุ พายุฟ้ามุย เบีย โอ้ฤาษีเหี่ยวละไม่มีน้ำให้มัน พวกนี้ฤาษีมันต้องทนดิเป็นฤาษีอ่ะอาบแดดอาบฝน
ฤาษีอยู่ในถ้ำ
ยืนตากลมได้
ฤาษีอยู่ในถ้ำไม่เจอแดด
ขาเดียวยืน
สามปี
ยืน มือชี้ฟ้าตากลมตากฝนได้
ออกมาเลยแบบคลุ้มคลั่งเลย เงียบไปแล้วเนี่ย
พวกพยาบาลไม่เห็นมีคนป่วยเลย พรุ่งนี้พยาบาลว่างงานไม่มีคนป่วย อ้าว
บ้านราเนี่ยไม่หาคนป่วยไม่ได้เว้ยเออ
ให้พยาบาลไป
คนป่วยแข็งแรงหมดเจ้าค่ะ
พับกระสอบปุ๋ย
อืม
แทน
คนป่วยแข็งแรงไม่มีคนป่วยแข็งแรง
คนป่วยแข็งแรงไม่ค่อยมีคนป่วย
หาคนป่วยไม่ค่อยได้
กันหมดค่ะ
พยาบาลไปพับกระสอบปุ๋ยแทน
บราชตลก
หาคนป่วยไม่ได้
หญิงเพชรทำอะไรสวยครับ
มากราบค่ะ แล้วนั่งมาข้าวยังไม่เสร็จเลยค่ะหลวงพ่อรีบมา
โอ้
ลูกไปรีบไป
โหนี่นี่กล้วย
วันนั้นพวกเวทีค่ะ
กล้วยนะน่าช่วย พ่อครับมีกล้วย
อืม
นี่นับกี่ลูกเนี่ยกี่ลูก
จะให้
กี่ลูก
กล้วยที่สวนทำงาน
เป็นร้อยแล้วเนี่ย
กี่ลูก
กี่กี่โลก กี่หวี
กี่ร้อย
เป็นร้อยร้อยลูกเลยนะเนี่ย
หลายอยู่ครับ
แอปขุดดินเขาปลูกไว้ค่ะ
ตัว
สวนแอฟที่เคย
ตัวละเท่าไหร่ โอ้ ตัวหนึ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่
อาเปียกกลัวเด็กเอาไปขายเลยเลยเอามาหมด
สิบหกสิบเจ็ด ตัวละสิบเจ็ดสิบแปดลูก
สิบแปดละ
ตัวหนึ่งยี่สิบลูก ยี่สิบเครือ
ลูกสวยด้วยค่ะลูกอ้วนมากเลย
สอง
หนึ่งสองสามสี่
สี่ห้าหกเจ็ดเครือ
ห้า เจ็ดห้า
ร้อยกว่าลูกอ่ะไม่ต่ำกว่าร้อยร้อยสองร้อยลูก กินกันตายเลย
สาม ห้า อ่าสีข้างล่างดูสดใส
แม่ฤาษีนี่ได้น้ำมันเป็นฤาษีที่เปลี่ยนภพภูมิแล้วมันมาเจอมนต์นี่
สีข้างบน
ไอ้ฤาษีข้างบนมันยังไม่ยอมเปลี่ยน
นี่หลอกเอาซีอิ๊ววัด มาใส่ไอ้เด็กสมบูรณ์เนี่ย ตาอะไร เซี่ยงไฮ้ง่วนเชียงฮะ ที่เราเองเนี่ย หลอกเด็ก <laughs> ปิดฝาชีหมดละ ทำไมต้องเรียกฝาชีด้วย
พระ
ฝาพระไม่มี
มันไปนกพิราบเยอะค่ะ
ฝาชี มันสีขาวหรือเปล่าเรียกฝาชี
นกพิราบ
ไปถามเจ้าอะไร point of view ดิ เจ้านั้นมันชอบหาคำตอบ กบ
แล้วคำว่านี้มาจากคำในภาษาสันสกฤตเจ้าค่ะ มาจากคำว่า สาญจี หรือ สาญชี อันแปลว่า
อ๋อสันจิ
ครอบ แล้วก็ถูกเขมรยืมไปใช้กลายเป็นคำว่าสาจี
สันจิ สันจิสัน
หรือ สาชี ต่อมาไทยก็ยืมจากเขมรมาใช้อีกทีกลาย
โอ้มันเป็นฝาชีได้ยังไงมันคนละเรื่องเลย
มาได้ไงมา
เป็นคำว่าฝา
<laughs> เพี้ยนไป
เขาเขาว่า
ชีมา
ได้ยังไง
งั้นนะ
ด้วยเหตุดังนี้แล
จากสันจี
ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับภาษาทางภาคใต้ที่เรียกตรงกันตามภาษา
สาจิ เป็นฝาชี
สาจีสารจี
มลายูที่ใช้คำว่าปูตงสาจี
<laughs> ฝาชีเออ
เป็นเหมือนรูปสถูปเจดีย์อะไรเงี้ย
เออใช่ใช่สันติ
ตอบได้หมดจริงๆเนาะ
สบายดี
ตอบได้หมดจริงๆเลย ถามผาชีก็รู้เรื่องโอ้
<laughs> อาจารย์ปูรู้ทุกอย่าง ยกเว้นไม่รู้กิเลส ตัดแจ้ว
อะไร
เงินเดือนออกถวายกระดาษ
โอ้ยมันเดินพวกยาว
อืม
ปาวิท นายกประวิตร มโนรา
ทีนี้แกถูกแกถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยในวัดคลองสิบวัดธรรมมุขสรณารามที่ กระบี่เมื่อ สิบเอ็ด กันยายนเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มทีนี้
ตำนิน
ระหว่างการลงพื้นที่ที่จังหวัดตากใช่ไหมพอได้ทราบข่าวเขาวิดีโอคอลภาพเมื่อกี้วิดีโอคอลไปให้กำลังใจ
ตำนิน
สอบถามอาการคุณยาย
ไม่เด็ดเอาแต่ยอดมา ปล่อยให้ตัวนี้มันออกยอดใหม่ อันนี้ดึงมาหมดเลยไม่เหลือยอดไม่เหลือเถาจะออกยอดเลยโอ้
ท่านเจ็บเจ็บปากแล้ว พูดไม่ได้
ถกมาหมดทุก เถาเลย
เขา มันลกคนอื่นเขาครับ
เฮ้ยมันลกแรกก็เลย จะได้กินเดียวเดียว
โอ้โห พวกนี้ใช้มันซะจนเรียบเลยนะเนี่ย พวกหน่วยทำขนมเนี่ยนะ
เมื่อเช้าลูกค้าชอบกันใหญ่เลยค่ะ
โอเคเมื่อเช้าก็ได้ชิม
ลูกค้าลูกค้าชอบรู้สึกคนทำก็ยิ้มเลยอ่ะ
คนทำนี่ปลื้มเลยนะ
กำลังจะทำเห็ดยอค่ะ
อันนี้มันแป้งมันเขา
เห็ดยอค่ะ แป้งมีกินค่ะกะละมังนี้ท่านมีกล้วยดิบแล้วก็ทำเป็นแป้งกล้วยผสมลอง
คล้ายๆกับ
โอ้
กระเทียมฟอกหมู ดูหน้าตัวตา
ฉุน ฉุนพริกไทยค่ะ
เหมือน อุจจาระสุกรเลย
เอาไปจับอะไรตะกี้นะครับ
ไม่ได้จับอะไร
ไม่ได้จับ
เออจับสามล้างห้า ไม่นั้นจองไว้ให้พ่อท่านนะสีเขียวๆอ่ะ <laughs> ผูกไว้ ตามพร ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว โอ้นี่แดดดี แดดบดมาหลายวัน วันนี้เอาอะไรมาตากก็ตาก ถ้าเป็นชาวบ้านก็เอาปลามาตากแห้ง
เย็นนี้เหรอฝนมา
แดดดี
ตามเวลา
เจ้าหนุ่มจีนขับโรลส์รอยกลับบ้านนอก
ปลา
แม่ <laughs> ตอนเช้าแม่ มันหน้ามันกว้างดีร้อนดี ไปตากปลา กินได้ เดี๋ยวฝากให้ลูกกิน
นั่นแน่โอ้โห
มีเต็นท์รถเต็นท์รถ
เฮ้ยไม่มีโอ้เยี่ยมเลย
พื้นมันเละไม่งั้นไม่จอดไม่ไหวมันเละหมด เละตุ้มเป๊ะ
อืมอะไรวะ ทำไม
เปลี่ยนแนว
อืม
เปลี่ยนแนวใหม่
มันไม่มีอะไรดู
มีสวนทำกิน
กินบอล
อืม
สงสัยวันนี้เป็นวันรับสตังค์
รอดเรื่องอะไร
เห็นเขาประกาศกันว่า
วันผู้ยาว
วันจ่าย
รับเบี้ย
แจกวันแจก
มันเหงาเนี่ยนะไม่เอาลงมาซะนั่นน่ะ
อ๋อใช่นะคะท่านไม่บอกก็ไม่เห็น
ตรงนั้นน่ะ
ไหน
อะไร
นึกว่าเอาลงมาแล้ว
สายไฟ
หงค่ะ
อืม
หงทอง
หงนะ
หงอยู่ในอยู่บนศาลาอยู่หอระฆัง
มันอยู่คนเดียวมันเหงาเนี่ยนะมันอยู่ข้างบนอ๋อ
เอาละครับ
อ่ะ
ต้นไม้คุมมา
กี่ กี่ตัวเนี่ยจากตัว
สองตัว
ตัว
มันจนมีจะทำรังอยู่ข้างบนแล้วนั่น
เดี๋ยวส่งลูกลูกกระโดดลงมาครับ
เออเดี๋ยวลูกมันออกมา
ลูกกระโดดลงมา
กลายเป็นหงส์
ที่กู้ภัยเขาไปช่วยแมว
มันต้องมีไข่หงส์ก่อนนะ
เออ
กู้ภัยไปช่วยแมว
อ่า
แมวกระโดด
ลงจาก
แล้วเอาไข่หงส์มากิน
มันกระโดดเฉยเลย
แต่ถ้าอยู่บนดินก็เรียกไข่เหี้ย
เดี๋ยว เออใส่ออกมาเออเสร็จเลยเข้าโรงครัว ก็ไปชุบน้ำตาล
ใส่อะไรไปเรียกขนมไข่หงส์
ระดับน้ำถึงเท่ากันแล้ว
นี่ระดับน้ำ
ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
เหมือนด้านซ้ายจะสูงกว่า
บอกกับมูลเท่ากันนะตอนนี้
มูลกับ
มูลกับ
บุ่งเท่ากันนะ
บุ่ง แต่ในในบุ่งใส ในในมุมอ่ามูลนะขุ่น
ในมูลมันมาจากทั่วทิศแดง
เหลือง
เดี๋ยวมันก็ท่วมมาหาเรา
น้ำเต็ม
เดี๋ยวโพจะขึ้นมา หุ้มนั่นนะ
เออใช่
เอาไว้รอต้นนี้ตายต้นโพได้ขึ้นพอดี สลับกัน
ต้นโพ
แต่ก่อนมันมีนี่อีกต้นหนึ่ง ต้นเนี่ยอะไรนะ
อ๋อ
ดวงใจรักอ่ะ
เจอแล้ว
ต้นอะไรนะ ตายไปแล้ว
โอ้เรือ เรือลากข้ามไปข้ามมาไม่ตายนะ โดน
<laughs> มาตายเพราะว่าปูนนี่แหละ
แต่มาโดนเนี่ย โดนไอ้เนี่ย
มันเจคมคิด
โอ้มาอาจหายใจไม่ออกตาย
แต่ไม่ได้ตั้งใจนะ
อืม
ไม่ได้ตั้งตั้งใจพลากพืช มันตายเอง เนี่ย แทงนี้มันเหมือนรูปจรวดเลย แทงน้ำ
เกาหลีเหนือมาเนี่ยโอ้โห
โอ้ มันสร้างนิวเคลียร์ไว้หรือเปล่าเนี่ย ดอกของหลวงพ่อเด่นยังมีอยู่ ตรงนี้แฉะหมดแล้วปลูกอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
เลี้ยงเป็ด นี่
เป็ดแต่ชอบอยู่นะแต่ก่อน
แต่ก่อนเราปลูกเผือกไว้อะ มานั่งเก็บมัน
เดี๋ยวไปดูได้มีรอยตีนเป็ดนั่น
เออเป็ดน้อย
แกะมา
ไอ้นั่นมันนกเป็ดไม่ใช่นกเป็ด
<laughs> บินหนีไปหมดแล้ว
อืม
หรือว่าเล่นสนุกกันแล้วดูทาง
เขาเล่น เล่นอะไรกันเนี่ยผลอะไรกัน
ผลในแผ่นปูนนี้
แผ่นปูนไปทำไอ้ขอบให้หลวงพ่อเด่น วันก่อนไปฉันอาหารหลวงพ่อเด่นก็เอาผำใส่ไอ้
อืม
อะไรภาชนะ
พริก เอาผับ
มาบอกผำลวกไม่กิน
ทำใส่พริก
ข้าวบอก
ก็ตีน
ไม่ไหวผมบอกว่า กินไม่ไหวแล้ว เล่นแบบเอาผมผำลวกน้ำร้อนมาให้กินเป็น เป็นกำๆเลย
ท่านด่วนอ่ะ ท่านด่วนยังฉันแบบอบแห้งเลย
อ๋อ
เพราะว่าท่านไม่ฉันไม่ฉันถั่วแล้วไง
อบมันยังพอไม่คาว
เกาเกา ด้วย
สางมันให้มันได้ที่บ้างโอ้โหมะละกอลูกเริ่มเลย
อืม
ปลูกได้ผลดีเนี่ยยังศรัทธา
น้ำสียังไม่ชอบน้ำ
อืม
สวนยังศรัทธา
โอ้ยลูกไปเลย
อืม
โอ้โห
นั่นกล้วยอะไรอ่ะ
กล้วยหอมแง่แง่เลย
ไม่หอมอ่ะ
เอาไผ่
ต้องเอาไม้มาค้ำไว้อ่ะ
เห็นแล้ว คำไว้ป่ะ
ไม่งั้นมันร่วงอ่ะ
มันไม่มีเหลี่ยมแล้วน่ะแสดงว่าแก่แล้ว
ไม่อยู่หรอกเออคำอยู่
ไผ่อะไรมามาปลูก
หืม
หลายหลายต้นนะ
อืมไข่เล็กๆเนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวก็ย้าย
ทำไมมันต้นจิ๋วเดียวเองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ย้าย
นี่นี่นี่
ยิ่งยิ่งใหญ่ๆอยู่นู่น แต่นี่นี่เล็ก
ต้นมันจิ๋วเดียวเอง
อืม
ๆนี่
ถ้าได้ใส่เลือดดี เยอะเลย ถ้าเล็กขนาดนี้น้ำท่วมตาย
กล้วยตาย
ไม่ไม่
<laughs> ตายอะครับ
โอ้ยท่วมสักสามเดือน
ถ้าไม่ถ้าไม่ท่วมยอด
ติดหญ้าอยู่
ก็ตาย
ถ้าไม่ท่วมยอดมัน
ท่วมอาทิตย์เดียวอาจจะไม่ตาย
แต่ถ้าท่วมแล้วก็เรือ พายไปพายมาดิ โดน
ตาย
<laughs> เรือทับ
มีกล้วยน้ำว้ามั้งเนี่ย
ต้องขึ้นเลย
ไอ้แค่นี้ ราคาพันแปดใช่ไหมฮะ
แค่แค่
อ่า
แค่สองพันแปด
แค่นี้
เออมันก็แค่นี้แหละชีวิต
เนี่ย
ตามนี้ตัดเดิน จะยอดหน่อยเดียว
ยอดยังไม่ได้
ครับ
อ๋อยังไปได้อยู่ เรือที่พระท่านตั้งชื่อให้ลำแรกชื่อลำก๊กแหกนะครับ ลำก๊กแหก
อืม
เนี่ยเป็น
แกวัดเท่า
เจ็บ
เซายยุทธ
เรียก เรียกลำก๊กแห้แสดงว่าเป็นก๊กแรกเลย
ยังอยู่ไหมฮะลำก๊กแหกอ๋อมาอยู่ตรงหลวงตาสอนใช่ไหม
อืม เอา อืม
กบ
อ๋อ
ต้น
กบกบ
กบ
กบแห้
ต้นต้น
ให้เด็กๆไปเก็บภาพไว้ว่าชื่อนี้ลำนี้อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
เก็บไว้บันทึก
เรือลำแรก
บันทึกไว้
อาจารย์อาจารย์สาครมอบให้
อาจารย์สังทร
อืม
โอ้มีประวัติศาสตร์
อืม ไปไหน
แยกบนแม่
ไม่มีลูกน้อยคอยใจ
เอาซอยยุ
อืม ที่จับ
ลำสุดท้ายที่ตั้งชื่ออะไรฮะ จำไม่ได้แล้วพระน้อยน้ำมูล
ไม่หนีกันพลังบุญมีกับ
พลังมูลมี อันนั้นมันเรือเรือลากนะ
หรือล่าที่หลักว่าสุด
มันคล้องจองกับชื่อเก่าปะ จำไม่ได้ละ
กลุ่มหมดหก
ทำความหัวนกพกความโอคะ อะไรพกความโอคะชนะมารย่านชั่ว
อืมจุน
อะไรชนะมารย่านชั่ว ขั้วงานร้านทำกำแก้วแล้วดี มามีมีมา
โย
มามีมีมา
นะ
อะไร
มี
มามีมีมา
มันดีโฮมาเราไปจบสุเล
ดีโฮโซเล อ่ะจบแล้วเหรอจบที่โซเลแล้วฮะ
อืม ดีโฮเรือ
ดีโฮโซเล
เรือบนเรือนบนเรือเรือนเรือ
เออเฮอมูเฮอซูเฮอโตนั่น
โอ้ยไปบ่ได้กลับคืนซะ
โอ้โห เว้ย
อันนี้โอ้
โอ
เดินไปไม่ได้แล้ว
เสร็จแล้วนี่ไงแสดง้ว่าทางนู้นก็ท่วมเหมือนกัน
ยเว้ย ไปบ่ได้แล้วเว้ย
ฝั่งนู้นนะ
เดินไม่ได้แล้วว่ายเอาว่ายเอา
อืม
ว่ายน้ำเอา
นี่ตรงนี้ก็ไปบ่ได้นี่
ไปบ่ได้ทั้งทั้งหมดตอนเลย
เดินมาจดกัน
โอ้เว้ยคำ
เออหมดเลยเนี่ยไปถึงคุณน่ะ
มาเลย หมดเลย
สิไปนอนนั่นก็บ่ได้แล้วบัดนี้
อืม
เอาเอาเรือออกได้
ท่าน
โอ้ยนนกระเจิงนองไปหมดเลย
ท่านคงพายเลย
โอ้ใกล้มาถึงสามแยกแล้ว
ลุยมาตั้งแต่แรกๆแค่แค่
โอ้ยนุ่น หลวงพ่อคำจริงมาไม่ได้แล้วหลวงพ่อคำจริงต้องว่ายน้ำมาแล้ว
พายเรือแล้วพายเรือมาแล้ว
ไอ้นี่จะตายแล้วเหลืองหมดแล้ว ชายา
จบเลยเม็กซิโก
อ่าคณะเม็กซิโก
มเหสียังอยู่ชายาติด
เจอนี่
ชายาเหลืองแล้ว
พระชายาจะแย่แล้วพระสนมมันมา พระสนมรอด
พอเจอเจอผักตบ
ถ้าตายก่อนจะเป็นขนม
ไม่ถ้าลอยได้จะเป็นพระสนม ไม่ตายพระสนม
นี่ตกตกเทียบเลยนะเต็ม
โอ้ยนี่ก็
นะ
ตายนี่
นี่รถแบ็คโฮ น่าจะเอาไปแบ็คโฮลากลาก
นี่ได้โอกาสแล้ว
นี่เนี่ยเต็มเลย
ได้เก็บผักตบแล้ว โอ้ยปุ่งนี้เลี้ยงผักตบไว้ใช้งานนี่เอง
เอาเชือกไปละ
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้มันกำลังนี่
ไอ้น่ะเชือกไปลอยแล้วก็ดึงขึ้น
เชือกไปจกเลย
นี่มันระดับพอดีเลยนะเนี่ย
อืม
น่าจะลากเข้ามาได้
เอาแบคโฮจกเอาจกเอาเลย
อื ม เพราะมันมีที่ไว้เราไว้ถนนนี่เต็มหมด
เดี๋ยวรอมันขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไอ้นั่นถนนเต็มหมดเนี่ยมันมีที่เก็บ
จะถามว่าเอาขึ้นมาแล้วจะไปไว้ไหน
อืม
ก็ไว้ตากบนถนนนี่แหละ
เอารถ
โอ้ยแล้วถนนให้รถวิ่งได้ไงอ่ะ
รถดำ
น้ำมันท่วมไหมฮะ <laughs> ก็ลากไปไว้ที่สวนเวลามันลดลงมาก็ลงสู่แปลงพอดี
ตอนน้ำน้ำมันมาท่วมสวนก็ลากมันไว้ที่สวนเลยน้ำรถมันก็อยู่สวน
ใช่ อ่าให้มันไปตายที่นั่น ให้มันเลือกที่ตายได้ถูก นี่กอไผ่ แต่ต้นไผ่มันรอดหมดแล้ว
นะมันจะขึ้น
ปีนี้เอ๊ะดูเหมือนปลายต้นฝนไม่เท่าไหร่ มาแรงปลาย ปลายฝนไม่มาใหญ่
น้ำสะสม
อันนี้ก็ดูสวน มันรอ
นี่เหรอขนาด
อืม เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ผู้ว่าชัชชาติยังไปไม่เอาไปไม่เป็นเหมือนกัน
นิ่ม นิ่ม
เอาเดินอ้อมไปทางโน้นนิ่ม เดี๋ยวเจอกันวะ
ไปได้เลยรอด
ไม่รอดก็เดินกลับ
เลย
นี่นี่ลำหนึ่งเรือ ทิ้งไว้นี่
เรือมดอะไร
ยกมาจากทางนู้นใช่ไหม ยกมาจากนู้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ขุด
ไม่อันนี้เรือปะ
เดี๋ยวต่อ
ไอ้ที่ที่เอามาจากสะพานนั่น
จริงๆอ่ะ
อืม
ยังดูสภาพลอยน้ำไม่ไหวแล้ว
ต้องต้องยาชัน
เรือ เรือความกล่าว
ต้องยาชันถึงจะต่อได้
เอาเอาไอ้
โอ้อะไรเนี่ยเยอะแยะเลย
ผักผักไอ้ใบไม้ ใบไม้เขา
ไซเลียม ไซเลียมร้อยมิลลิกรัม แรมสูงตุน
ทำปุ๋ย
เนี่ยโหเรื่องใบเนี่ย
โอ้ใบตาลเพียบเลย
จะตัดมันจะตัด
โอ้ยเรือลำน้อยเดียวเอง
ตา ข้าว เออ เอา
ทำแล้วก็ทิ้งเรื่อยแล้ว มันไม่ไปใช้เลยเลย
เฮ้ยเล่นไพ่อยู่เนี่ย น่าน่าไพ่เดียว ไม่ต้องปีน ตัวปีนขึ้น
ตำลึงก็มีนะตำลึง เขาตำลึง
ไป ไม่รู้ตัว
เมื่อก่อนฝั่งนี้เป็นที่นอน เป็นทาง
ก็อยู่ได้
มีกุฏิ
เดือนเดือนนอน หนึ่งสอง
กันนะคะเนี่ย
สี่ชั้นเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
ห้า ห้า
ตรงไหนอะ
พื้นไง
ก็นี่ไงคะหนึ่งสองสามสี่
ห้านู่น
โล่ง
ห้า
หลังคาเหรอคะ
ไม่หลังคาชั้นห้า หนึ่งพื้น สองสามสี่ห้า
มันนับให้มันบวกอีกหนึ่งก็เป็นห้าแล้ว
ไม่ห้านับห้าเลย
นี่นะคะแหล่งสาขา
นี่เหรอ
จริงค่ะ
โอ้ยนี่
สาขา
เต็มเลยผักขา
เป็นดง
ลงผักขา
ใจอยู่เนาะ โอ้โห โอ้หลายโอ้หลาย
ไปอยู่
ยังศรัทธาอยู่ข้างบนเหรอ โอ้โห
อ๋ออยู่ที่
ลำนี้อยู่สองคนเนี่ยโห
นี่แม่เขากินไม่เป็นจริง
ลำใหญ่เลย
มีใครแตะเลย
ท่านว่าเนี่ยกินน้อยไม่เป็นไงเลยเนี่ย
อุ้ยน้ำท่วมแล้วนี่ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงเอ๊ะ ไม่นี่น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งเต็มไปหมด
ที่ มาจากนี้
โอ้ผักบุ้งทั้งนั้นเลย
ไม่แน่นอน ที่ที่เก็บผักอะไรนะ
แล้วมันจะอดตายเลยอย่างเงี้ย
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
เนี่ยทอดน้ำมันหอยโอ้โหกินแหลกเลย
ข้างบน เจ๊คอยอยู่ข้างบน ไม่ตายหรอก
ไม่หอมแรง
ไม่ตายหน้าหนาว
นี่ก็ยังมี
นี่นี่คือ อะไรเนี่ย
มันเรียกว่ามะละกอหรือเปล่าเนี่ย
มะละกอ
มันงองอ
นี่มันเลื้อย
มันเป็นโรค
มะละงอ
มะละงอ
เลื้อยมา
โอ้งูหลาม
มันเลื้อยมา
มะละงอ
มะละงองูหลามเนี่ยมันเลื้อยด้วยนั่นน่ะ
ไอ้ไม่ยอมตายอ่ะ
ไม่มีพื้นที่อยู่แถวเนี้ย
เนี่ยมันสุดต้นเลย
ไอ้มะละกอนี่มันใจเสาะเจอน้ำเดี๋ยวมันก็ตาย
อืม
กล้วยก็ตาย
เยอะ เวลาสวนนี้ต้องไปก่อน
อืม
ต้องปลูกปลูกพืชทนน้ำหน่อย อ้าว
นึกถึงตอนฉลองน้ำปี
อันนี้ทำไมไปนอนแล้วเลย
ปีแรก กิน
ตามเทพนี่
มะละกอเมนูมะละกอ
เทพไม่ไหวแล้วอย่างนี้
ไม่ตายนะน่ะ
นอนแล้ว <laughs> ไม่ตายด้วย ดินมันอ่อน
ต้นไม้ไผ่แล้วเนี่ย
นี่เลยตรงนี้ไปนี่รับนี่เลย
ป่าตอนหรือเปล่า
อืม ไปละไปละ
กับต้อนหนาต้อนมีลงเลยอะ
โอ้โห
ขี้แดดขี้แดด
ไม่ใช่ เทา เทานี่เทา
มันสีเขียวไม่ใช่สีเทาฮะ
อ๋อ
เทา สีสีเขียวแต่เขาเรียกเทาโอ้ยลาบลาบเลยนี่ลาบเทา
ลาม
ไม่ใช่
ไอ้
ใช่
แบบคนละแบบ
ขี้แดงของโน้นของโน้นอันนี้ไม่ใช่ไม่ขี้แดงนี่เทา เทา อืม
ไหนไหนไหน อ๋อ
ผู้การ
อ้าวกลับมาดีอ่ะ
เอากลับเลยกลับเลย
อ่าหลวงปู่เห็นแล้ว
เอาเก่ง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 
เออเดินเสื่องๆไป เมื่อเช้าเขาลืมเขานึกได้ทีหลัง เฮ้ยลืมกราบเอาผ่านมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วกราบดีกว่า เป็ดไปไหนลูกเป็ดไปไหน ถามหน่อยถามหน่อย ป่านนี้ เอ่อไปเกิดใหม่ท้องปลาช่อนละ นี่ไงผักตบมาตากไว้ ไม่อยากอยู่ในน้ำแล้วเหรอ เห็ด ตากเห็ด โอ้เห็ดเห็ด เห็ดตากเห็ดตาก
อืมโอ้โห เว้ย
โอ้จริง
อืม
โอ้โหนี่แก๊สตุนแก๊สได้เพียบเลย นี่เชื้อเพลิงเราไม่มีหมด นี่ปะโย ข้าวแมวเหมียว มีขนมปี๊บด้วยเห็นเลยเลย
น้ำท่วมโรงพยาบาลน้ำท่วม
คนมาใช้บริการง่ายขึ้นนะเห็น
อืม
ใครใครรู้สึกว่าจะบรรลุธรรมตอนนั่งฟังธรรมก็เข้ามานี่ครับ
โรงพยาบาลสนามนะเนี่ย โรงพยาบาลเคลื่อนที่
อ้าวไปนอนเลย
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าวนี่ไว้คนป่วยนะครับเพราะท่านยังไม่ป่วย
อ่ะ น้ำเกลือน้ำเกลือมา
เดี๋ยวเอาแล้วเดี๋ยว
เอ๊บ
มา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 
น้ำเกลือน้ำเกลือ ขอน้ำเกลือหน่อย ทดสอบทดสอบ
ทดสอบเตียงดูซิว่าใช้ได้ไหมเตียงนี้
จะได้ไหม
เดี๋ยวพยาบาลมาเช็ดแอลกอฮอล์นะ
เตรียม หาเส้นก่อน
มีอีกหลายเตียงนะเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ตัวมาครับ
อืม
ท่านนอนแล้วได้มาตรฐานไหมครับ
จะได้จะได้
นี่อย่าสนใจยาเลยนะครับยาหมองยาลมยาอมยาหมอง
เจียว เจียวแล้ว
ผ่านแล้ว มาตรฐานพ่อครู เสียงอะไร
เขาไม่ได้ยินหรอ
เปียกเขาไม่ได้ยิน